และท้ายที่สุด ผมเชื่อว่ากำลังใจยิ่งใหญ่ที่สุด สามีเลิกยาได้ หนึ่งในกำลังใจยิ่งใหญ่คือภรรยาครับ ภรรยาเลิกในพฤติกรรมบางอย่างได้ กำลังใจสุดคือสามี ภรรยา โดยเฉพาะภรรยาที่เคยมีสามีเก๊ๆนะ เคยไหมบัง แต่งตอนแรกแม่งไม่ได้เรื่องอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย มีอยู่คู่หนึ่งพี่น้องที่รัก สามีไม่เอาอะไรเลย สุดท้ายพวกชวนไปออกดาวะห์ ไปออกดาวะห์พี่น้อง กลับมาบ้าน จากไม่เคยสลามเมียเลยเข้าบ้าน เข้ามาบ้านเนี่ยนะพี่น้อง ให้สลามปกติเลย อัสสลามุอะลัยกุม อายพี่น้องจะดังๆ เขิน ไม่เคยให้เลยมันไม่ อัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลาม เมียนึกว่าคนมาขอซะดากอ ให้เบามากพี่น้อง มันอายหมดเลย ไม่เคยให้ อัสสลามุอะลัยกุม ไม่เคยเขินนะพี่น้อง เขินมาก เมียวะอะลัยกุมุสสลาม เปิดประตูออกมาเจอไอ้บังยืนอยู่พี่น้อง เชื่อไหมครับ เมียร้องไห้เลย ร้องไห้ที่ได้ยินสลามจากสามีเนี่ย ทำไมอะครับ สลามปกติ เราก็ได้ยินปกติ พี่น้อง คนที่ใกล้ชิดกันมาแล้ววันหนึ่งมันกลับตัวได้เนี่ย สุดยอดของของขวัญที่สามีจะให้ภรรยาครับ ทองเนี่ยมันมีลดราคาลงพี่น้อง แต่การเปลี่ยนแปลงของสามีคนหนึ่งนี่คือสุดยอดของของขวัญที่อัลลอฮ์ให้ ขอบคุณอัลลอฮ์นะมะ ที่วันนี้สามีเราเปลี่ยนเป็นคนดีได้